รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมกฤษศรีภูมิเศรษฐ์ตอนนี้ผมอยู่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ และประเทศอังกฤษยังเป็นศูนย์รวมทางประวัติศาสตร์อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมือง การปกครองแล้วก็กีฬาที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของกีฬาฟุตบอล ซึ่งเป็นกีฬาที่คนทั่วโลกให้ความนิยมสูงสุด และตอนนี้นะครับผมอยู่ท่ามกลางคนกว่า 200,000 คน ในบรรยากาศการฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกของทีมเลสเตอร์ซิตี้ครับขนลุกมากครับคุณผู้ชม นี่คือประวัติศาสตร์ครับ การรอคอยกว่า 132 ปีเลสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสุดยอดมาก และอีก 13 สัปดาห์ต่อจากนี้ ติดตามรายการ Goal ให้ดี เราจะคัดเลือกกันอย่างเข้มข้น เพื่อค้นหาสุดยอดนักเตะของรายการ Goal ที่จะไปฝึกกับศูนย์ฝึกของเลสเตอร์ซิตี้ถึง 2 ปีครึ่ง รวมมูลค่ารางวัลกว่า 15 ล้านบาท เราอาจจะได้เห็นคนไทยไปเตะในพรีเมียร์ลีกกับ Goal สานฝันเด็กไทยไปเลสเตอร์
King Power King of Duty Free
สิ่งที่ยาวนานกว่าชีวิตนั่นคือความฝันที่ไม่มีวันจะสิ้นสุด นับตั้งแต่วันนี้ไปเราจะพาคุณผู้ชมเกาะติดความฝันของน้องๆไปด้วยกัน กับรายการ Goal สานฝันเด็กไทยไปเลสเตอร์
เสียงนกหวีดดัง บททดสอบกำลังเริ่มต้นขึ้น การค้นหาสุดยอดนักเตะโกเพียงหนึ่งเดียวที่จะได้เป็นผู้ชนะและได้เข้าร่วมฝึกที่อะคาเดมี่ของทีมเลสเตอร์ซิตี้ได้เปิดฉากขึ้น ด้วยการเฟ้นหาและคัดเลือกนักเตะจากทั่วประเทศทั่วภูมิภาคกว่า 5,000 คน น้องๆทุกคนพกความฝันและฝีมือเข้ามาทำการทดสอบกันอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจ ซึ่งการคัดเลือกนั้นเราทำการคัดเลือกกันอย่างเข้มข้น โดยทีมโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองเพื่อให้ได้นักเตะที่ดีที่สุดเพียง100 คนเข้าสู่รอบต่อไป
คนเราส่วนใหญ่มักจะสนใจแต่ที่มาของแต่ละคน แต่ผมมองว่าสิ่งสำคัญก็คือที่ที่พวกเขาจะไปมากกว่า อย่าปล่อยให้ความฝันเป็นแค่ความฝันมาเริ่มก้าวแรกในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพด้วยกันนะครับ
และในวันนี้น้องๆที่ผ่านการคัดเลือก 100 คนจากทั่วประเทศก็ทยอยเดินทางมาคัดเลือกกันต่อที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตในรอบฮันเตอร์ ตอนนี้น้องๆทุกคนก็พร้อมแล้วล่ะครับที่จะโชว์ศักยภาพของตัวเองที่มีอยู่ทั้งหมดเพื่อที่จะยังได้อยู่ต่อในเส้นทางแห่งความฝันกับการเป็นหนึ่งเดียวที่จะได้เป็นสุดยอดนักเตะโกสานฝันเด็กไทยไปเลสเตอร์ และการคัดเลือกในรอบฮันเตอร์ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วใครจะเป็นผู้ถูกเลือกบ้างไปชมพร้อมกันเลยครับ
การแข่งขันในรอบฮันเตอร์เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เราจะแนะนำทีมโค้ชของเราก่อนนะฮะ นี่คือ ฮันเตอร์ธงนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ คุณตั๊กบริบูรณ์ครับ โค้ชธงแล้วก็คุณเต๋าสมชายนะครับ
ฮันเตอร์ธงนำทัพโดยโค้ชธงชัยสุโกกีอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติไทยชุด Dream Team
ด้วยประสบการณ์เป็นโค้ชของผมประสบการณ์เล่นฟุตบอลของผมแค่เด็กเดินลงสนามไม่กี่ก้าวผมก็รู้แล้วครับว่าเด็กคนไหนมีความสามารถ
ผู้จัดการทีมเต๋าสมชายเข็มกลัดดารานักแสดงอดีตเยาวชนทีมชาติไทยรุ่นอายุ 12 ปี และผู้ช่วยผู้จัดการทีมมาเทเลนอย่างตั๊กบริบูรณ์จันเรือง
ด้านนี้นะฮะ นี่คือฮันเตอร์สุธีครับ เชิญครับ นะฮะโค้ชสุธีนะครับ คุณเต๋อชันทวิทย์และคุณป๋องกำพลนะครับ
และทีมฮันเตอร์สุธีนำทัพโดยโค้ชสุธีสุขสมกิจอดีตปีกซ้ายทีมชาติไทยและอดีตดาวซันโวสูงสุดในไทยพรีเมียร์ลีก
น้องๆที่จะคัดเลือกเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่าง เพราะการที่จะไปอยู่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้นั้นคุณจะต้องเจอทุกสภาวะกดดัน
ผู้จัดการทีมเต๋อฉันทวิทย์ธนเสวี และผู้ช่วยผู้จัดการทีมสุดขลังป๋องกพลทองพลับ
เอาละฮะ ตอนนี้ทั้งสองทีมพร้อมนะครับ พร้อมนะฮะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มการแข่งขันได้เลยครับ
กติกาในรอบฮันเตอร์มีดังนี้ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจากการรับสมัครจะถูกจัดให้ลงสนามแข่งแบบ 11 ต่อ 11 โดยโค้ชและผู้จัดการทีมทั้งสองทีมจะค้นหานักเตะที่ถูกใจและเลือกให้เข้ามาอยู่ในทีมทีมละ 12 คนโดยการกดปุ่มเลือก
ลุยลุยลุยช่วยดูว่าช่วยดูตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย
ทั้งสองทีมโชว์ฟอร์มให้เต็มที่เลยนะ
บุกไปฟากนู้นตลอดเลย ดี ตัวเปิดใช้ได้นะ โชว์ฟอร์มให้เต็มที่นะครับ
ดูเหมือนว่าตอนนี้โค้ชสุธีจะเจอนักเตะที่ถูกใจแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่จะเป็นใครนั้นเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
สู้หน่อยตั้งใจหน่อย โชว์ฟอร์มให้เต็มที่นะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมคนแรกของทีมฮันเตอร์สุธีจะเป็นใคร
อ้าวหยุดหยุดหยุดนะครับหยุดเลย ตอนนี้ได้มีการถูกเลือกแล้วนะฮะนี่คือหมายเลข1ใน 24 นะครับที่จะเข้าสู่รอบต่อไปครับผมบอกเลยว่าทุกการกดสำคัญมากนะครับผมจะประกาศจากสีก่อนนะครับและผู้ที่ถูกเลือกนะครับคือสีน้ำเงินครับ สีน้ำเงินนะครับตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะคุณถูกเลือกนะครับและ ตำแหน่ง กองหน้าครับเอาละฮะกองหน้าตอนนี้มีอยู่2ท่านนะครับหมายเลข10หรือหมายเลข11และผู้ที่ถูกเลือกคือ
ย้อนดูลีลาของน้องปลั๊กหมายเลข10จากจังหวัดบุรีรัมย์กันอีกสักครั้งนะครับ และน้องแบงค์หมายเลข11จากจังหวัดเชียงใหม่ใครจะเป็นผู้ถูกเลือก
10 หรือ 11 ครับ หมายเลข10ครับ เอาละฮะมาแล้ว โอเคเอาละครับแสดงความยินดีด้วยนะฮะนี่คือ1ใน 24 คนของเราครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับท่านแรกไปแล้วเอาเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยเอาเลยเอาเลย
ได้แล้ว
อะไร
ดีมากน้อง
ผมขอถามได้ไหมฮะเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
คือผมจะถามว่าเบอร์10เนี่ย เขาจับบอลนี่กี่ทีถึงเลือกเข้ามาเนี่ย
ที่เลือกน้องคนนี้เพราะว่า 1 รูปร่าง 2 แนวทางในการวิ่งของตำแหน่งศูนย์หน้าที่ควรจะเป็น
คุณตั๊กมันไม่จำเป็นว่าน้องจะจับบอลตอนไหนโค้ชเขาเล็งเห็นวิธีการวิ่ง วิธีการวิ่งของเด็กวิ่งนำทาง
เด็กทุกคนก็วิ่งในสนาม
น้องปั๊กเขาเป็นคนไม่ชอบพูด เป็นคนเงียบๆแต่เขาก็จริงใจจริงจังดีค่ะ
ความฝันสูงสุดเกี่ยวกับฟุตบอลของผมก็ประมาณว่าการได้ติดทีมชาติได้เล่นไทยลีกประมาณนี้ครับ
ก็อยากให้แกซ้อมให้เต็มที่ แกมีความฝันว่าแกอยากจะเป็นทีมชาติเป็นอะไรเลยค่ะคันกลับค่ำก็โทรมาบอกแม่แน่
ฝนโทรศัพท์บ่มีเงิน
<laughs> ฝนตกกันนะแม่ก็เป็นห่วง
คุณแม่ก็สนับสนุนทุกอย่างครับผลักดันให้เราประสบผลสำเร็จ
ก็สนับสนุนไม่ได้กีดกันลูก
ต้องไปเลสเตอร์ให้ได้ครับ
ลาตั้งใจเด้อ
และทีมฮันเตอร์สุธีก็ได้น้องปลั๊กเข้าไปร่วมทีมเป็นคนแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเตะคนต่อไปที่จะลงสนามมาแทนน้องปลั๊กที่เข้ารอบไปเมื่อสักครู่ก็ได้ลงสนามเรียบร้อยแล้วล่ะครับถ้าอย่างนั้นเราไปชมการแข่งขันกันต่อเลยดีกว่าครับ
ก็น้องๆนะครับนอกจากที่จะโชว์เรื่องความสามารถเฉพาะตัวแล้ว พี่ๆทุกคนอยากเห็นในเรื่องของการเล่นเป็นทีมด้วยนะครับ
ไม่มีการลำเอียงนะฮะดูอยู่ทุกๆคนเลยนะครับน้องๆ
เล่นนะต้องให้ดีที่สุดนะครับตำแหน่งตัวเองอ่ะไป ใช้ได้สี่ดีเปิดสวยงาม
เยี่ยมน้อง
ดี
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยโอ้โห
โอ้โหโค้ชธงถึงกับปรบมือให้เลยนะครับย้อนดูลีลาการต่อบอลของหมายเลข10สีขาวอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม และตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทีมฮันเตอร์ธงจะได้ผู้เล่นที่ถูกใจแล้วแต่จะใช่หมายเลข10เมื่อสักครู่หรือไม่ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
เอาหยุดเลยครับหยุดหยุด มีการถูกเลือกอีกแล้วนะครับตอนนี้ จะเป็นใครในสนามฝั่งไหน ตำแหน่งไหนหมายเลขอะไรผู้ที่เข้ารอบคนต่อไปครับมาจากสี ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าทีมฮันเตอร์ธงและทีมฮันเตอร์สุธีหนักใจกับการเลือกนักเตะในสนามมากครับเพราะว่านักเตะทุกคนเตรียมตัวมาอย่างดีเดี๋ยวเราจะกลับมาลุ้นกันต่อว่าใครจะเป็นนักเตะที่ถูกเลือกกับ GOAL สานฝันเด็กไทยไปเลสเตอร์
เอาเป็นว่าถ้าน้องมาอยู่ในทีมของพี่เนี่ย พี่จะแก้ไขจุดบกพร่อง แล้วก็ให้น้องแสดงศักยภาพในวันสุดท้ายให้เข้าตาซิโก้ เพราะพี่กับซิโก้เนี่ยรู้ว่าสิ่งที่ซิโก้ชอบคืออะไร
เฮ้ย
พี่เป็นเพื่อนกัน
เฮ้ยเส้นสายไม่เส้นสายนะไม่ใช่เส้นสายเหรอ